สวัสดีครับ แฟนรายการนานาสาระอาชีพ นะครับ วันนี้พบกับผมโอ๊ตยโสธรนะครับ ผมจะพาท่านมาดูแปลงตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่อ้อย นะครับ แต่เป็นข่า แล้วก็เป็นแปลงข่าเงินล้านนะครับ ของพี่ชายสุดหล่ออีกคนหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง นะครับ การปลูกข่า ทำไมถึงสามารถสร้างรายได้ เขาเรียกว่าปีละเป็นล้านได้ ข่าที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับตอนนี้พี่เขาขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไร่ละ ห้าหมื่น บาท ผลผลิตต่อไร่นะครับ ได้อยู่ประมาณ สอง ตันต่อไร่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ที่มาที่ไปของการปลูกข่ากัน ข่าธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ